ครับตอนนี้เราเป็นจุดแยกของชุมทางฉะเชิงเทราที่เป็นแยกรางคู่กันนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่นะครับ จะเป็นจุดที่ขบวนรถชุมทางฉะเชิงเทรา ต้นทางหรือกระบวนนะครับดีเซลรางจอดนะครับ จะมาสับเปลี่ยน ราง เพื่อที่จะเข้าประแจหลักนะครับ ในจุดสองจุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ประแจถูกสับให้เป็น ประแจทางตรงนะครับ ล็อกทางตรงไว้เลยนะครับ ก็คือจะไม่เลี้ยวไปตรงนี้ ก็คือจะเลาะทางตรงไปนะครับ ดูจากร่องรอยแล้วนะครับ น่าจะไปตรงตลอดนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่รางหลักที่ด้านหน้าของประแจนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ออกชานชาลาของฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ประแจจะมีการสับเป็นสองทางนะครับ เป็นรางคู่นะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ตรงยาวนี้นะครับ สี่รางคู่กันไปนะครับ ส่วนขวาสุดทางโน้นจะเป็นขบวนสินค้านะครับ ครับตอนนี้ขบวนรถได้สัญญาณไฟเขียวแล้วนะครับ ครับขบวนนี้จะ เดินทางฝ่าสายฝนนะครับ ขบวนสองแปดหกฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับ ฝนมาพอดีแล้วนะครับ ออกออกรถตอนฝนฝนลงพอดีเลยนะครับตอนนี้ขบวนรถมาแล้วนะฮะ ก็มีผู้โดยสาร มากเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขบวนรถมาแล้วนะ มาแล้ว ครับมีทักทายด้วยนะครับ นะครับ ฝ่าสายฝน ไปแล้วครับ ก็มีทักทายด้วยนะครับฉะเชิงเทรากรุงเทพสองแปดหกไปแล้วครับปูนปูนทักทายนะครับ นะฮะ ฝ่าสายฝนพอดีเลย จังหวะฝนลงนะครับ ตอนนี้ขบวนสองแปดหกไปแล้วครับ